ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนโซนที่เงียบมาก เวลามีลมพัดมาแรงๆก็ต้องใส่ฮู้ดหน่อย เอาฮู้ดขึ้นหน่อยค่ะ เพราะว่าลมที่นี่เนี่ยเรามองข้ามไม่ได้เลยค่ะ หนึ่งเหตุผลที่แม่ไผ่ตัดสินใจกลับมาทำ YouTube ในรอบนี้นะคะ ก็เพราะว่า วันนี้มารับน้องนิวส์อีกแล้วค่ะ พอดีเมื่อเช้าฝนตกแรงมากก็เลยต้องมาส่งกัน แล้วก็ตอนบ่ายแม่ก็เลยต้องมารับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเลิกเรียนนะคะ แต่ว่าแม่ไผ่มารับก่อนเพราะว่า <laughs> คือเอ่อพ่อแม่ที่ไหนก็เหมือนกันนะ ต้องมาก่อนเพื่อให้ได้ที่จอดรถค่ะ แม่ไผ่ก็จะมาก่อนใครเขาเพื่อที่จะได้ที่จอดรถที่ใกล้ที่สุด แล้วก็ออกง่ายที่สุด ก็เลยมาก่อน มาจองที่จอดรถไว้ก่อน แต่ว่าเรายังมีเวลาเหลือค่ะ ก็เลยอยากจะเดินเล่น เพราะว่าอากาศดีมาก ดีมากๆ จากที่เมื่อเช้าแบบฝนตกหนัก ฝนตกแรงแบบที่ว่าปล่อยลูกปั่นจักรยานมาไม่ได้อะค่ะ ประเมินสถานการณ์แล้วถ้าลูกมาก็คือเปียกแล้วก็ลูกไม่สบายแน่นอน พอตกมาตอนบ่าย ฝนหยุดตก ดูอากาศตอนนี้นะคะ อากาศดีมาก อากาศดีมาก ดีแบบสุดๆ ดีแบบที่ว่า อยากให้เป็นแบบนี้ทุกวันเลย ถ้าเบลเยียมอากาศได้แบบนี้ทุกวันนะ คือเลิศ บริเวณที่แม่ไผ่กำลังเดินไปเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่โซนแถวโรงเรียนน้องนิวส์นี่แหละค่ะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นปราสาทเนาะ ปราสาทซึ่งเป็น private castle เป็นปราสาทส่วนบุคคลที่ไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นปราสาทเข้าไปข้างในนู้นก็คงน่าจะสวยงามมากเลยค่ะ แต่ว่าก็ไม่เคยได้เข้าไปเนาะ แม่ไผ่จะชอบมาเดินประมาณนี้แหละค่ะ นี่คือบรรยากาศ เนี่ยค่ะ ก็ไม่เชิงว่าเป็นชนบทเบลเยียมหรอกค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็อยู่ห่างจากบรัสเซลแค่ครึ่งชั่วโมง สี่สิบนาทีเองค่ะ หมู่บ้านแม่ไผ่ แล้วก็อยู่หลัง airport เอง ไม่ได้ถือว่าเป็นชนบทอะค่ะ แต่ก็ยังมีธรรมชาติอยู่เยอะมากค่ะ บริเวณนี้ก็บ้านผู้คนก็จะอยู่ห่างกันหน่อยค่ะ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นคลับฟุตบอลที่น้องนิวส์เขาเป็นสมาชิกอยู่เนาะ เขามาซ้อมฟุตบอลที่นี่แหละค่ะ ที่คลับตรงนี้แหละ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วก็จะมีต้นไม้ดอกไม้เริ่มออกดอกนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะคะ ไม่แน่ใจว่าต้นผลไม้ชนิดใดเนาะ หรือต้นไม้ชื่อว่าอะไร อย่างที่หน้าแม่หน้าบ้านแม่ไผ่ก็จะมีต้นซากุระค่ะ แต่นี่แม่ไผ่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นดอกของต้นอะไรนะคะ แต่ก็สวยค่ะ สวย สวยมากๆ สวย โซนตรงนี้นะคะ ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนโซนที่จะอยู่ค่อนข้าง ในโซนเขาเรียกว่าอะไรอะเงียบมาก ถนนที่ค่อนข้างเงียบมากในหมู่บ้านเนี้ยนะคะ จะมีบ้านอยู่เฉพาะตรงถนนเส้นนี้ แล้วก็ด้านหลังออกไป ด้านหลังของแต่ละบ้านก็จะเป็นสวน เป็น เป็น ไม่มีบ้านต่อข้างหลังอะค่ะ ซึ่งก็จะค่อนข้างน่าอยู่เหมือนกัน โซนบริเวณตรงนี้ เอาจริงๆถ้าข้ามป่าตรงนี้ไป ข้ามป่าที่มีต้นไม้สูงๆเนี่ยค่ะ ไปก็จะเป็นโซนที่บ้านที่แม่ไผ่อยู่แล้ว แต่ว่า เอ่อ มันจะไม่มีถนนที่รถผ่านเข้าไปได้อะค่ะ ยกเว้นว่าเราจะเดิน เดินผ่านป่านี้มา ก็จะมาถึงถนน ตรงนี้ ได้เหมือนกัน หรือปั่นจักรยานมาก็ได้เหมือนกัน แม่ไผ่ก็ติดตามข่าวคราวข่าวสารของเมืองไทยอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ทราบมาว่าอุณหภูมิที่เมืองไทยร้อนหนักมาก อุณหภูมิจริง สี่สิบ องศา แต่ อุณหภูมิที่รู้สึกได้ สี่สิบห้า องศาอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกอู้ เดี๋ยวนี้เมืองไทยร้อนขนาดนี้แล้วเหรอ ร้อนน้องๆ ยู เอ อี แล้วนะเนี่ย ร้อนแบบน้องๆตะวันออกกลางแล้วอ่ะ ส่งกำลังใจให้นะคะ ยังไงวันนี้ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศดีๆ ของประเทศเบลเยียมมาฝาก เผื่อจะคลายร้อนช่วยคลายร้อนไปได้บ้างเนาะ จริงๆอยากมีภาพฝนตกมาฝากด้วย เผื่อจะช่วยคลายร้อนได้อีกระดับหนึ่ง นี่แหละค่ะ ประเทศเบลเยียม ส่งกำลังใจจากเบลเยียมสู่เมืองไทยนะคะ วันนี้ฟ้าเป็นฟ้าหญ้าเป็นหญ้าสวยที่สุดค่ะ สวยมากๆ เวลามีลมพัดมาแรงๆก็ต้อง ใส่ฮู้ดหน่อย เอาฮู้ดขึ้นหน่อยค่ะ เพราะว่าลมที่นี่เนี่ยเรามองข้ามไม่ได้เลยค่ะ ลม ลมที่เห็นว่าพัดมาปะทะหูเราเนี่ย เราจะไม่สบายได้ทุกเมื่อ เพราะฉะนั้นดีที่สุดถ้าเกิดมาอยู่ประเทศเมืองหนาว คือซื้อแจ็คเก็ตที่มีฮู้ดด้วยนะคะ เห็นไกลๆนู่นจะเป็นโบสถ์ของหมู่บ้านนี้นะคะ เนี่ย โบสถ์ที่เห็นประจำตลอดเวลามารับลูก สวยงามค่ะ สวยงาม ด้านหน้าก็จะเป็น คลับฟุตบอลของน้องนิวส์นะคะ ที่เห็นไกลๆเห็นเป็นรั้ว คลับฟุตบอลที่น้องนิวส์ เป็นสมาชิกอยู่ ส่วนพื้นที่บริเวณตรงนี้ก็จะเป็น เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลน่ะนะคะ ก็จะมีเกษตรกรเขาก็มา ปลูกผักทำไร่ทำสวน ซึ่งก็นี่ก็เป็นใกล้กับฤดูการปลูกแล้วล่ะค่ะ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขาปลูกอะไรบ้างเนาะ บางทีเขาก็ปลูกข้าวโพด บางทีก็ ปลูกต้นเขาเรียกอะไรคาโนล่าเหรอ ต้นดอกน้ำมันนะคะ สีเหลืองๆ ประเทศเบลเยียมเนี่ยเป็นประเทศเล็กๆ แต่ก็ยังมีการ ทำการเกษตรอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเบลเยียมก็ไม่ได้ทำแต่การเกษตรอย่างเดียวนะคะ เบลเยียมเป็นประเทศที่มี port ใหญ่ติดอันดับสองอันดับสามของโลกนะ Port of, of Antwerp โอ้ยลมแรง <laughs> ลมแรงมาก หนึ่งเหตุผลที่แม่ไผ่ตัดสินใจทำ YouTube กลับมาทำ YouTube ในรอบนี้นะคะ ก็เพราะว่าอยากให้คนอีกหลาย ๆ คนที่ไม่รู้จักประเทศเบลเยียมอะค่ะ ได้รู้จักประเทศเบลเยียมบ้าง เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ เบลเยียมเป็น Heart of Europe ประเทศเบลเยียมมีความสำคัญมาก แต่ว่า <laughs> ก็ยังมีบางคนที่ไม่รู้จักว่าในโลกใบนี้มีประเทศที่ชื่อเบลเยียมอยู่เหรอ <laughs> คืออันนี้มันเป็นเรื่องที่จะบอกว่าฝังใจก็ได้ เพราะว่า คือกลับไปเมืองไทยนี่แหละค่ะ แล้วก็ไปเจอคนรู้จักเสร็จแล้วก็ คนรู้จักเขาก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเขาก็ถามว่าอ้าวแล้วเราไปอยู่ประเทศอะไรเหรอ มีสามีเป็นต่างชาติเนาะ เราก็บอกเขาว่าเราไปอยู่ประเทศเบลเยียม แล้วเขาก็ทำหน้าแบบงงงๆ แล้วเขาก็ถามว่าประเทศเบลเยียมอยู่ส่วนไหนของโลกใบนี้อะไรเงี้ย เราก็เลยถึงกับอึ้งค่ะ อึ้งว่า คืออึ้งในใจว่าเดี๋ยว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 ก่อน ยังมีคนที่ไม่รู้จักประเทศเบลเยียมอีกเหรอ นักฟุตบอลเขาเนี่ย อันดับต้นๆของโลกนะทีมฟุตบอลเขา นาโต้ก็อยู่เบลเยียม <laughs> องค์กรสำคัญก็ตั้งอยู่ที่ Heart of Europe ก็คือบรัสเซลส์ อุ้ยตกใจหมา ทำไมยังมีคนไม่รู้จักประเทศเบลเยียมอีก ก็เลยรู้สึกว่าเรากลับมาทำ YouTube ดีกว่า มาบันทึกเรื่องราวชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแหละ พร้อมกับได้นำเสนอเบลเยียมในมุมอีกด้านหนึ่งที่ไม่ใช่แค่มุมที่มาเที่ยวแบบนักท่องเที่ยวอะค่ะ มุมที่คนที่นี่เขาเที่ยวกัน มุมที่คนที่นี่เขาใช้ชีวิตกันประมาณนี้ค่ะ นี่ก็เลยเป็นที่มาว่า ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมแม่ไผ่กลับมาทำ YouTube รอบนี้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ อู้แสดงว่าน้องนิวเลิกแล้วนะเนี่ยขบวนจักรยานออกมาแล้ว เห็นไกลๆนู่นนะคะ เป็นเสื้อสะท้อนแสง เอ๊น้องนิวอยู่ไหนเนาะไปค่ะ วิ่งใส่เกียร์หมา ออกมานานหรือยังครับ
Yeah.
ยา
Like five minutes.
โอ้ยแค่ห้านาทีเอง
That's long.
<laughs> แม่เดินไม่ได้เดินเพลินหรอกแม่เห็นเวลาอยู่แต่ว่าแม่ทั้งเดินทั้งวิ่งแม่ก็เลยช้านิดนึงแต่โอเคใช่ไหม
Mm-hmm.
โอเค ถึงรถแล้ว เอ๊หนุ่มน้อยของแม่อยู่ไหนนะ
Here.
นิสเก สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับสวยๆครับนี่แหละโอ้ยเป็นคนไทยต้องไหว้สวยๆแบบนี้ครับ <laughs> โอเคค่ะ รับน้องนิลส์เจอตัวน้องนิลส์แล้ว ตอนนี้เรากลับบ้านกันนะครับ
Mm-hmm.
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว บาย